กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ใจเย็นนะแล้วมึงอย่าอยู่อย่าอยู่นิ่ง
แทนมาแล้วแทนมาแล้วแทนมาแล้ว
เออมึงรอรอพี่เล่นคนหนึ่งรอไป
ฝั่งเขาไม่อาสัมภาษณ์ด้วยเหรอวะ
ฝั่งนี้ใครวะ
สปอยเลอร์
ชนแล้วนะเขาชนแล้วนะ
เขาชนนะเขาชนนะ
ที่มันนิ่มที่มันนิ่มที่มันนิ่มเอ้ยมันเคลื่อนมาป้ายเขียวเคลื่อนมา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 เคลื่อนขึ้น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 มาป้ายเขียวเคลื่อนขึ้นมาป้ายเขียว เคลื่อนขึ้นมาป้ายเขียวฟังเสียงกูเออเคลื่อนขึ้นมาป้ายเขียวเชื่อกูฟังกูเคลื่อนขึ้นมาป้ายเขียวขับ
เอายางก่อนได้ปะ
พังออกมาซ่อมใจเย็น เคลื่อนถ่ายสอง
นี่จะจะปืนจะปืนปะ
บัมไปบัมไปไปบัมบัมแล้วติ๊กป้ายเขียวบัมแล้วติ๊กป้ายเขียวฟังเสียงกู บัมแล้วสติ๊กป้ายเขียวฟังเสียงกู
ต้องบัมกันเองด้วยนะ
รถสีขาวอยู่คันเดียว
ตามรถพี่ไปไหนน่ะ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องห่วงกูห่วงห่วงแค่ตัวเองข้างในห่วงข้างในพอ
คือว่าใครเป็นใคร
เฮ้ยใครใครจะพายใครจะพังฉีกรอรอรอบัมไปใครจะพังฉีกออก
มองไม่ออกเลยว่าพี่จอน
เออไม่เป็นไร
มึงมองไม่ออกก็โฟกัสไอ้ตามไง
ฟาดกู
พี่ตามพี่ตามขึ้นมา
กูไม่ได้ล่วงกูไม่ได้ล่วง
ไม่ไม่ถึงขึ้นมาพี่บอกขึ้นมาแล้วผมไม่อยาก
ด้านหลังเขาซุนมาก
เขาเยอะนะจอนตอนกูลงจอน
ไม่ก่อน
เยอะนะปืนกูอยู่สามกระบอกนะต้องกูอ่ะ
เอ้ยจับประกัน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 ไฟจับประกัน
ตรงกูหมดเลยปืนเขาอยู่ตรงกูหมดเลย
ไอ้ยไปมามามาขึ้นมา
ขึ้น
ขึ้นมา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  ขึ้นมาฟังเสียงกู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 กดหน่อยกดกลางไฟหน่อย เฮ้ยเซ็ตเคลื่อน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 ลงมาเคลื่อนลงมา ใจเย็นยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงใจเย็นยังไม่ต้องลง
ไอ้โต้ไม่บอก
ใจเย็นยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลงยังไม่ต้องลง ไม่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 ลงลงลงมาสามพี่โตคนหนึ่งลงมาสามพี่โตคนหนึ่งเปิดไฟลงมาสามลงมาสามลงมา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 บีบมาบีมาบีมาลงกูบีมาลงกูเฮ้ยเคนมาลงกูมาลงมาลงมาลงเราไว้มาลงเราไว้ปืนนวดหน่อยปืนนวดหน่อยมาลงมาลงมาลงลงกูเฮ้ยมาลงกูฟังเสียงกูหน่อยมาลงเคนลงลงฟังเสียงกูหน่อยล
ตามไปอย่าเพิ่ง
อย่ามึงเข้าไปอย่ามึงเข้าไปปืนรถก่อนปืนรถก่อนใจเย็นปืนรถก่อนใจเย็น
กูล่าเก้าหนึ่งหนึ่งอยู่นะ
ลองหนึ่งลองหนึ่ง
พี่พี่เอาเก้าหนึ่งกับผมได้ปะไอ้กูลงรถเองไอ้เหนือไอ้เหี้ย
มึงเวลาเก็บขัดหรือเปล่า
แล้วกูลงเองเลย
สามสามสามได้สามสามได้สามสามได้สามเล่นได้เล่นสามได้สามเล่นได้เล่น
ออกนะ
เขาโดดไปที่เพื่อนแล้วนะ
อย่าข้ามไปอย่าข้ามไปเล่นโซนเราเล่นโซนบ้านเราเล่นโซนบ้านเรา
โต้ผมโตมาเหมือง
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ยังแตกแล้วเรื่องยังแตก
เมืองนี้มาหน้าเมืองนี้สะพานไอ้มาไม่ไอ้นี่เลี้ยว
โตมาได้ปะ
ใจเย็นใจเย็น
ไฟน้อยนะ
รางรถไฟเลี้ยวรางรถไฟรางรถไฟจอตกปี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมมาแล้ว
มาโอมาแล้วนะมารับดิมารับดิ
ผมมาแล้วแต่เขาเยอะ
ซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายมาขึ้นซ้ายมา
ขึ้นเนินมาขึ้นเนินมา
เล่นดีๆเล่นดีๆกลางไฟกูไม่ได้อยู่นะกูออกมาก่อน
กูโดนปวดนะโต้โต้โดนปวดนะเล่นยากนะเว้ย
ไม่ ไม่ฝืนฝืนวิ่งไปกลางไฟได้นะตอนที่ตก
เพื่อน
ตกกลางไฟได้
เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขี้โมงให้ใจเย็นมึงขึ้นรถคนนึงรอมง
เห็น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 มันเอาไปได้ไป
ลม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 ตรงเฮลล้ม มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาชุบปะ
หลังหน่อย มาหลัง ล้มล้มอีก
ไม่มึงเลือกที่กักศพหน่อยเดมไม่มึงไม่มีคนคอที่กักศพเนี่ย
เออหาที่กักศพหน่อยดิ
เพื่อนถูกกักกระจายอยู่
แป๊บนึงนะกูโดนไล่อยู่แป๊บนึง
ยิงหน่อยยิง
ไอยอซ้ายเข้าเหรอ
เซ็ตปวดรถมึงไม่มีเลยอ่ะ
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ข้างนอกกูช่วยอยู่
ผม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 ไปรถให้พี่โต้ผมไปรถให้พี่โต้ผมปล่อยไม่ได้
เฮ้ยผมหน้าแดงนะ
ไปกลับไปได้ปะกลับไปได้ปะตรงนี้กลับไปได้ปะ กลับไปกลับไปเล่นกลางไฟได้ปะตรงเนี้ยกลับไปตรงกูกลับไปตรงกูกลับไปกลับไปเล่นกลางไฟกลับไปเล่นกลางไฟ เล่นกลางไฟ
มึงมึงเชื่อกูเดี๋ยวมึงเอามากักมึงเอามากักตรงนี้เลยเว้ยมึงเอามากักไอ้ตรงฝั่งรางรถไฟเลยเว้ย
ปืนกลางไฟปืนกลางไฟด้วยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อนตาย
โอ้ ไล่ชูเพื่อนหน่อย
เนาะ
เล่นกลางไฟนะปืนเขาล่วงหนึ่งนะไอ้ย้อนระวัง
ขึ้นได้ปะ
รถอยู่ข้างหน้า
เที่ยวไหนวะ
กูโดนบีเอ็มเขานะ
ไอ้เพื่อนเพื่อนอยู่ฝั่งคุกฝั่งไอ้ฝั่งถนนฝั่งทางเข้าเมือง ดันมาเอาหน่อยอยู่ตามพุ่มด้วยเนี่ย
ดันมาเอาได้นะดันมาเอาได้นะรถเขาเยอะเลย
ดันมาดันมาดันมากูกูยิงให้ดันมาดันมา
เลี้ยงได้ปะผมจะรอ
เราไปไหนหมดอ่ะ
ปืนล้มเนี่ยปืนมันล้มโอ้โห
เพื่อนล้มเพื่อนล้มหมดแล้วอ่ะ
เขากักกลางไฟแล้วบอสเขากักกลางไฟแล้ว
กักกลางไฟแล้ว
เล่นยาก
มองเดมองมองเดกูรอยิงให้เนี่ย
มองเลยเหรอ
ไม่ไอ้ไม่ไอ้ในไฟอ่ะไอ้ในไฟอ่ะมามองดิที่ไม่ใช่ปืนอ่ะ
ไฟมาหม่งในไฟมาหม่งในไฟ
โอ้หมดแล้วในไฟไอ้เหี้ย
ออกเลยออกเลยออกออกถ้ามันจะหมดถ้าหมดจริงอย่าอย่ามองเลยรอกูเอา ไม่ปืนยังอยู่ครบปะปืนยังอยู่ครบปะ
อยู่อยู่
อยู่กูช่วยอยู่
ไม่ไม่จอนจอนออกหมดเลยจอน
ออกเชื่อผมออกออกพี่ออกออกเชื่อผมเดี๋ยวค่อยกูเอา
เฮ้ยใครอ่ะ
เออเออ
อันผมมารับหน่อยดิมารับกูหน่อยดิที่ยิง
อยู่ไหน
มารับกูหน่อย แต่พี่เดี๋ยวเห็นป่ะเดี๋ยว นั่นนั่น
โดนผมโดนย่าไล่นะไล่เยอะนะ ออกไปผมดึงให้
เราแคสเยอะป่ะวะ
แค่สามพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
หนัวหนัวมากเลยว่ะไอ้เหี้ยหนัวคือแล้วไม่มึงไม่พอไม่หาที่กักศพไม่ทำอะไรเลย
มันยากมันไล่นะพี่หนีได้ป่ะพี่เลี้ยวพวกปืนอะ
อะไรกูชิวแล้ว
กูกูหนี
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องผมเข้ามาในเมืองแล้วเดี๋ยวผมขี่ยาวเลยผมลากยาวพวกพี่ไปรอไล่เคสเลย
ไอ้เหี้ยปืนแม่งจับกูประมาณสี่กระบอกอะไอ้เหี้ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะ
ไอ้ที่ผมลงตรงสะพานในแถวคุกอะตรงข้างบนอะ
ไอ้เหี้ยมัน
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
สะพานเมืองเหรอ
เราไอ้เหี้ยมัน
สะพานแถวคุกเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงกูน่าช่วยได้เหรอเรา
ตอนนี้มันคน
ไหนวะไอยอด
ตรงกังหันอะ
กูอยู่บนสะพานเนี่ย
หันซ้ายมาพี่หันซ้ายมา เห็นตรงเอาผาขาวว่าไอ้ตรงตรงข้ามหน้าคุกอะขึ้นรถไม่ได้
เพื่อนละ
มันมันกระจายออกกันยังอ่ะ
ไม่ได้ดูพี่ปีตัวมาก่อน
มันห้าคันเลยว่ะ
พี่ถอยเลยพี่ถอยเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้จอนมารับมารับกูได้ปะเดี๋ยวกูส่งจีให้ไอ้เหนือแม่งล็อกรถ
ได้ผม
ไม่ทำไมมึงทำไมมึงนั่งไงเหนือวะ
รถผมตก
รถหายเหรออ๋อมันรับมึงเหรอ
รถอยู่กลางไฟใช่รถผมโดนกดสี่กระบอกอะ
รวมไหนกันก่อนปะตอนเนี้ย
พี่กระจาย
แยกก่อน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 อ่าแยกแยกแล้วรอรอดูรอดูว่าเขากระจายห่อไหมถ้ากระจายห่อไปไล่ช่วยพวกกระจายก่อน
ให้ตามไปรับได้ไหมรถผมนั่งสองแล้วไอ้ตามรถมานั่งอีกคน
รถผมนั่งเฮียรถผมมานั่งคนเดียวแต่รถผมสียังเด่นเลยเฮีย
ว่างอยู่นะเว้ยตอนเนี้ย
ไอ้จอนเบอร์เบอร์ทักไปขึ้นปะ
ขึ้นขึ้น
เออมารับพี่หน่อย
เย่เย่
เฮีย
รอเก็บกินอ่ะรอเก็บฟรีรอเก็บ
ปืนปืนไม่จับเยอะเว้ย
รอเก็บกินกันตอนนี้
ตัวตอนแรกมึงบอกว่าผมผมผมตรงผมกูว่าจะไปช่วยก็กูไม่รู้ว่าตรง
เออไอ้เหี้ยโตมึงมึงเนี่ยนะไม่แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนบอกให้พูดสถานที่ก็ไม่ยอมพูดสักทีนะไอ้เหี้ยพวกกูต้องไปหากันจนเจอเองนะ
ตอนแรกเข้าใจว่าตรงถนนเกาะกลางหน้าคุกนะเว้ยแล้วพอดูอีกทีแม่งอยู่ข้างหลังสุดเลยอะตรงสะพาน
เหลือกี่กระบอกอะเหลือครบป่ะพี่
ขาดยอดขาดยอด
ขาดยอดโทษเลยเหี้ยตะกี้
ไม่เป็นไรเอาใหม่
กูโดนจับแบบโดนจับมากเลยไอ้เหี้ยสีส้มอ่ะแม่งแบบจับกูอ่ะ
ในไฟในไฟพวกอย่างตื่นเต้นกันเลย
ผมอยู่ดังสามนะเออไม่ไม่เว้ยคือกลางไฟอ่ะผมไม่มีใครมาไอ้นี่เว้ยพวกพี่แบบมันมีมันมีปัญหาอยู่เรื่องเรื่องเรื่องไปจับปืนเขาไอ้ตัวจับปืนเราน้อยหรือว่ามันเพราะอะไรไม่รู้อ่ะแม่งแทนที่มันจะไปไล่บัมแม่งไม่บัมไม่อะไรเลยผมต้องไปทำอ่ะ
ไม่ไอไอไอต้องต้องเปลี่ยนว่ะไอทิศตอนเนี้ยทิศเหนือทำได้ละเรื่องป่วนปืนอ่ะแต่มีแค่คนเดียวไงที่ทำได้เข้าใจปะ
ผมผมต้องไปทำแล้ว
ไอปีเตอร์ไอปีเตอร์มันลงเนี่ยมันลงเล่นอย่างเดียวเลยตั้งแต่ซ้อมแล้วเนี่ยมันไม่มันไม่ยอมเล่นป่วนเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วในในในไฟพวกพวกแบบปืนยิงปืนยิงอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยทำไมมันมันไม่เอาเวลาแบบว่ากักศพตรงนี้อะไรตรงนี้วะไอ้เหี้ย กูได้ยินแต่ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยนะกูได้ยินแค่นี้ไอ้เหี้ย ไอ้มีใครอยู่มีใครอยู่แถวไฟปะ เขาอยู่ไหนอ่ะเขาห่อยัง ไอเดี๋ยวไอไล่ไล่ช่วยด้วยกันนะโอเคปะไล่ไล่ช่วยด้วยกันนะ
สีรถกับพี่เลี้ยว
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ